ไปจ้าเที่ยววัดร่องขุ่นกับนกแก้วนะคะ คลิปนี้นะคะ ไปดูความสวยความงามของวัดร่องขุ่นนะคะ แม้กระทั่งเมรุเผาศพค่ะทุกคนยังสวยเลย หอระฆังพิฆเนศนะคะ แล้วก็มีห้องน้ำนะคะ สุดหรูจริงๆค่ะ โอ้โห ฝีมือนี่วิจิตรการตาจริงๆนะคะ คลิปนี้นะคะ นกแก้วก็เลยไปทำความสวยความงามมาให้เพื่อนๆดูนะคะ หรือว่า FC ทุกท่านดูนะคะ สวยจริงๆค่ะ วัดร่องขุ่นนี่ยอมรับเลยฝีมือของอาจารย์เฉลิมชัยนะคะ นกแก้วเคยไปวัดนี้มาแล้วเมื่อ 10 ปีก่อนนะคะ แต่ตอนนี้ไปเปลี่ยนแปลงมากยิ่งกว่าเดิมค่ะ ไปเที่ยวเรียวก็ว่าสวยแล้วนะคะ แต่ไปตอนนี้สวยกว่าเดิมอีกค่ะ ตามนกแก้วไปเลยนะจ๊ะ ไปกันเลยจ้า เข้าโบสถ์วัดร่องขุ่น
ไหลลงไหลลง ให้จุดก่อนเฮ้ยเจ้าหน้าที่อยู่ก่อน
ที่นี่ก็คือวัดร่องขุ่นนะคะ ไปค่ะ ดูความสวยความงามของวัดร่องขุ่นกัน นี่เป็นไงบ้างคะ สวยงามไหมคะ เดี๋ยววันนี้จะพาทัวร์วัดร่องขุ่นนะคะทุกคน สวยงามมากๆเลยจ้า ตอนนี้ก็เป็นช่วงเช้าๆนะคะ พระอาทิตย์กำลังขึ้นเลยนะคะนี่ สวยงามไหมคะ นี่ อันนี้ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะอันนี้คือด้านหน้านะคะนี่ ด้านหน้านะคะนี่ สอแดงพระอาทิตย์ค่ะทุกคน สวยงามมากๆเลยนี่นะคะนี่ อันนี้ก็คือวัดร่องขุ่นนะคะเดี๋ยวจะพาไปดูอีกที่นะคะสวยงามมากๆเลยนะคะนี่ อันนี้ก็คือตัววัดร่องขุ่นเลยนะคะนี่ ที่นี่สวยงามมากๆเลยนี่ นี่ นี่นะคะ ไปค่ะดูวัดร่องขุ่นกัน อันนี้ก็จะเป็นทางเข้าประตูโบสถ์ แต่ข้างในห้ามถ่ายรูปนะคะ นี่ อันนี้หน้าพระที่ทางเข้าประตูโบสถ์นะคะ ที่นี่สวยสดงดงามค่ะ สร้างยังไม่เสร็จดีนะคะยังมีสร้างต่ออีกเยอะแยะไปหมดเลยนะคะ นี่ก็จะเป็นประมาณนี้เลย นี่นะคะ อันนี้คือเฉพาะตัวโบสถ์อย่างเดียวนะคะนี่ สวยงามมากๆนี่ สวยไหมคะทุกคน นี่ สวยงามมากๆเลยนะคะที่นี่วัดร่องขุ่นค่ะ ไปค่ะดูกันยาวๆไปเลยก็แล้วกันนะคะ นี่ค่ะยอดนะคะนู่นยอดพระเจดีย์นะคะหน่อย นี่ค่ะ นี่ นี่ก็เป็นอีกมุมหนึ่งค่ะที่สวยๆนี่สวยงามมากเลย
เจ๊แก้ว แม่ยืนอย่างนี้เลยถ่ายหน้ามา
นี่ค่ะ นี่ อันนี้ก็เป็นตัววัดร่องขุ่นนะคะ สวยงามมากๆนี่
แหมแม่เอาแว่นมาบัง โอ้ไม่ต้องอย่างนี้แม่ นี่เออนั่นนี้
นี่ก็เป็นอีกมุมหนึ่งค่ะที่สวยๆนี่สวยงามมากเลย
เจ๊แก้ว แม่ยืนอย่างนี้เลยถ่ายหน้ามา
นี่ค่ะ นี่ อันนี้ก็เป็นตัววัดร่องขุ่นนะคะ สวยงามมากๆนี่
แหมแม่เอาแว่นมาบัง โอ้ไม่ต้องอย่างนี้แม่ นี่เออนั่นนี้
นี่ก็คือความสวยความงามของวัดร่องขุ่นนะคะทุกคน นกแก้วมาเที่ยวแล้วเด้อ สวยงามมากๆ
เออ นี่แหละ เออ เออเออผมจะแถวเต้เว้ย อ่ะเออเอา แม่แม่ลง นะเอามองกล้องแม่มองล่าง นะหนึ่ง
ไปค่ะวันนี้เที่ยววัดร่องขุ่นกันนะคะสวยงามมากๆเลยนะคะที่นี่นะคะนี่ค่ะเป็นไงคะ สวยไหมคะทุกคน มากเลยนะคะนี่นะคะนี่เป็นประมาณนี้นะคะ สวยจริงๆค่ะที่นี่นะคะ ไม่อยากจะเชื่อเลยนะคะทุกคนว่าจะสวยได้ขนาดนี้นะคะ นี่อันนี้ก็จะมี พระนะคะประดิษฐานอยู่นะคะแต่ห้ามขึ้นนะคะนี่ ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะนี่ นี่นะคะ นี่นะคะทางขึ้นลายนะคะนี่นะคะก็จะมีพระอยู่หนึ่งองค์นะคะนี่ นะคะ เป็นพระอยู่ประมาณนี้นะคะสวยสดงดงามค่ะ นะคะนี่ นี่นะคะ นี่สวยจริงๆเลยนะคะ อันนี้ก็เป็นอีกโดมหนึ่งนะคะนี่ สวยงามจริงๆเลยนะคะนี่ นี่นะคะ สวยจริงๆเลยวัดร่องขุ่นนี่ อันนู้นนะคะเป็นองค์พิฆเนศนะคะที่อยู่ข้างบนโดมนู่นนะคะ นู่นนะคะ นี่ พิฆเนศนี่เป็นเทพเจ้าแห่งศิลปะนะคะหรือเทพเจ้าแห่งความสำเร็จนะคะ เป็นเนื้อที่นะคะโหประมาณ กี่ไร่ก็ไม่รู้นะคะแต่ที่นี่ มีความสวยสดงดงามจริงๆนะคะ ถ้าใครยังไม่เคยมาได้นะคะถ้ามีโอกาสมาได้นะคะที่นี่นะคะที่นี่ก็ข้างบนก็ จะประดิษฐานองค์พระพิฆเนศนะคะอยู่ข้างบนนะคะโดม ตัวนี้นะคะ เมื่อก่อนนี้นะคะนกแก้วเมื่อ10 ปีที่แล้วนะคะนกแก้วมายังไม่เสร็จนะคะเห็นแต่โครงสร้างนะคะแต่มาปีนี้นะคะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเป็นพระพิฆเนศนะคะที่นี่นะคะประดิษฐานของพิธีพระพิฆเนศนะคะซึ่งมีความสวยสดงดงามมากๆนะคะแล้วก็ เป็นอย่างนี้เลยนะคะนี่ สวยสดงดงามมากๆเลยค่ะนี่นะคะ ข้างหน้าก็จะเป็นฝั่งนี้นะคะที่อยู่ตรงข้ามกับพระพิฆเนศก็ จะเป็น โดมนี้นะคะนี่ นะคะนี่ นี่นะคะ นี่นะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะ นี่ เขาทำไว้อย่างนี้นะคะ นี่สวยงามมากๆเลยนะคะ ทุกคนนี่ นี่นะคะ นี่ นี่นะคะ นี่ ไปค่ะทุกคนไหว้พระพิฆเนศกัน นะคะ อันนี้ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะ นี่ เราขึ้นไปไหว้พระพิฆเนศกันนะคะ ข้างบนนี้นะคะ ก็จะเป็น โดมของพระพิฆเนศนะคะ นี่ ก็เหมือนหอศิลปะนะคะ นี่ ไปค่ะ ไปไหว้พิฆเนศกันนะคะ ข้างบนนะคะ มีความสวยสดงดงามมากๆเลยนะคะ นี่สะพานข้ามแม่น้ำนะคะ นี่ถ้ามองไปอีกฝั่งหนึ่งก็จะเห็นวัดร่องขุ่น นะคะ แต่เราจะไปดูที่นี่กันค่ะ โดมของพระพิฆเนศนะคะ หรือวิหารพระพิฆเนศนั่นเองนะคะ ไปเลยค่ะ ตามนกแก้วไปเลย นะคะ สวยงามไหมคะทุกคนสีทองอร่ามเลยนะคะ นี่ สวยข้างมากมากเลยนะคะ เข้ามาข้างในนี่ก็จะเจอคำว่าโดคำว่าโอมนะคะ นี่ แล้วก็เห็นพิฆเนศถือดอกบัวนะคะ นี่ มีความสวยสดงดงามอยู่นะคะ แล้วเข้ามาตรงนี้นะคะ ก็จะเห็น พระพิฆเนศนะคะ นี่ นี่นะคะ รูปหล่อพระพิฆเนศนะคะสององค์นะคะ อยู่ตรงนี้นะคะ นี่นะคะ นี่ ไปค่ะ ตามนกแก้วขึ้นข้างบนกัน นะคะ นี่ เป็นเหรียญของพระพิฆเนศนะคะ ที่สร้างจากที่นี่นะคะ นี่ เนื้อทองคำนะคะ นี่ อ่านได้เลยนะคะ นี่ เนื้อโลหะ80เหรียญนะคะ เนื้อเงินนะคะ เราก็จะมี เนื้อทองคำเหลืองนะคะ นี่นะคะ อันนี้ก็คือเป็นภาพถ่ายนะคะเป็นภาพวาดของอาจารย์เฉลิมชัยนะคะนี่ นะคะ ที่นี่นะคะ มีความสวยสดก็คือเมรุเผาศพนะคะ
อันนี้งดงาม
ทุกคนแต่ไม่ได้เผาศพนะคะเขาทำไว้เฉยๆนะคะทำเพื่อว่าให้สะท้อนจิตใจคนนะคะ ก็คือเป็นเมรุเผาศพนั่นเองนะคะ ตรงนี้นะคะ เป็นเมรุเผาศพค่ะ แต่ไม่ได้เผาศพนะคะ แต่มีความสวยสดงดงามมากๆเลยทีเดียวนะคะ ตรงนี้นะคะอันนี้ก็คือเมรุเผาศพจ้า
เป็นไง
คะทุกคนดูวัดร่องขุ่นจุใจไหมคะ สวยงามมากๆเลยนะคะ ทุกคนนี่ วัดร่องขุ่นนะคะ สวยงามมากๆค่ะ คลิปนี้นะคะ นกแก้วก็ขอฝากไว้แค่นี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ให้นกแก้วชาแนลด้วยนะคะ คลิปหน้าเจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ